กินดอก
ตัวนี้ก็ดอกแค่ก็สั่งคือกันนี่สั่งมาคือกันดอกแค่อีหยังดอก นี่แหละมันเป็นดอกแล้วตัวอยู่มันสิได้เห็นแล้วนี่
หน่อยน้อง
นี่นี่นี่ สั่งมาได้นี่
ดอกแคนั่นบ่
บ่เขาเอิ้นดอกอีหยังดอกนี่แต่ว่า อัน มันเป็นโบของโบราณมันที่ละเป็นดอกระยุนั่น
เอ้าบ่แม่นดอกแคป่าบ่หรืออิหยัง
จักก็บ่ฮู้คือกันเด้อบาดนี้
แค่ปลาแค่แดง
นี่เป็นดอกแล้วกินได้มีสองต้น
กินได้
โอ้แค่แดงแค่ปลาน่ะบ่
นี่เป็นดอกแล้วจะระยุ
อืม
นี่พูด พูด
แค่ปลา
โอ้ย
จะได้กิน
สำเร็จหลายอย่างอยู่เด้อโอ้แปลก
อืม กกแปลกแปลกบ่
ๆ
กกแปลกกกแปลกแปลกสำเร็จหลายอย่าง
เข้าแปลกๆประมาณนี้ต้นทางนี่ก็ขุดได้ปลูกบักแตงกิน ขุด
อืม
เพิ่นปลูกไว้หลายอย่างพี่น้องครับ
เออหลายอย่าง
บ่ฮู้ก็ต้นน้อย
บ่อึดแนวกิน พู้น
มาทั้งที่มา
กล้วยส่วนมากเป็นกล้วยนี่แหละ
ข้างหลังมา
ส่วนมากเป็นกล้วยนี่ล่ะหลาย
ที่ล่ะโอ้ฮวงสีทองเวลามันสุกมันจะเป็นจั่งซี้
เขาเอาในมันจ่ายอยู่ดีเดี๋ยวไม่ปลูก
พู้นน่ะ
เออเนี่ย
สิออก
บักหุ่ง
มันสุกจะเป็นสุกแล้วจะเป็นสีส้ม
มาเอาดอก
บักหุ่งสีทอง
นี่คือหน่วยดิบ
หุ่งสีเหลือง สุกแล้วเป็นสีส้ม
สุกแล้วจะเป็นสีส้มส้มคือแครอทนี่ สวย
พาพี่น้องมาเบิ่งอีกบัดครับผม
มาไงมาหน่อยต้นไม้
นี่มีหลายอย่าง อันนี้เพิ่นเอามาปลูกนี่เครือหมาน้อยครับ เป็นพืชชนิดหนึ่ง เวลาไปคั้นมันจะเป็นวุ้นนะ เป็นวุ้นเครือหมาน้อย
พออยู่ทันสมัยอันสั่งของแต่ละ เราที่เจ้านี่ล่ะ
ปลูกไว้หลายอย่างครับ ทางพี้เป็นสระเพิ่นพู้น ผักเกษตร ว่ามีเลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด
ช่วงใหม่ๆ จำได้แต่ว่าช่วงสมัยเก่าๆ
อั่น ส่วนทางนี้ก็สิเป็น เป็นหญ้าครับผมนี่ หญ้าให้วัว แล้วก็เพิ่นก็สิมี มี มี มีซัมเมอร์ มีพลังแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ครับผมนี่ นี่เปิด พู้น ต้น ต้นบักแซว บักกอกน้ำ มากมายหลายอย่างครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเรามาเบิ่งหมู เพิ่นเลี้ยงหมูไว้นำเดะครับ พี้ น้ำ น้ำตัวนี้เพิ่นสิเปิดไว้ตลอด น้ำตัวนี้เพิ่นสิเปิดไว้ตลอดเลย ไหลเลี้ยง เลี้ยงต้น เลี้ยงต้นพร้าวนำ เดี๋ยวพา เดี๋ยวมาเบิ่งหมูก่อน ว้าย หมูหมูหมู นี่เพิ่นเลี้ยงหลายอย่างพี่น้องครับ โอ้ย มีแต่ตัวสวยๆงามๆเลยพู้น หมูน้อย นี่แม่หนึ่ง พู้นเบิ่งลูกเพิ่นพู้น โอ้ สู้กันอีก นั่นแม่ หมูน้อย หมูน้อย โอ้ คือเป็นตารักแท้พี่น้อง พู้น พู้น เพิ่นหยอกกัน พู้น พู้น แม่นี่ก็ แม่นี่ก็สี่ห้าตัว ได้พาเบิ่งว่าน้ำไหลมาแต่ไสนี่พี่น้อง นี่หม้องน้ำไหล มันจะเป็นโซลาร์เซลล์ครับ เวลามันครึ้มมันก็จะไหลค่อยครับ เวลามันแดด นี่โซลาร์เซลล์ตัวนี้ เวลาแดดก็สิไหลแรง เวลาครึ้ม แต่ว่านี่อากาศเพิ่นกำลังครึ้มครึ้มอยู่นะ มากมายหลายอย่าง
ก่อนนี่ก็เป็นหมู่กับมันอยู่
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจังพู้นพี่น้อง
อืม
เพิ่นเฮ็ดน่าดูแรงพี่น้องครับ เฮ็ดน่าดูสวยงามเดะ พู้น เบิ่งแหน่ น่าดูสวยงามมาก อันนี้ก็เป็นดอกไม้ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นปลาครับ ข้างล่างนี่เพิ่นก็สิเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังไว้ สวยงามดี อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักนี่เพิ่นก็เอาไปแล้วล่ะนี่ เห็นรอยเพิ่นเอาล่ะ ผักกาดดอก พู้น สาทางพี้ก็สาน้อยบักใหญ่พี่น้องครับผม เลี้ยงปลาไว้ สุดยอดอีหลี พี้ มีฮอดไก่ โซนนี้จะเป็นโซน โซนไก่ มากมายหลายอย่าง อันนี้จะเป็นไก่งวง ไก่งวงบ่เพิ่นเอิ้นครับนี่ ไก่บ้านก็มีไก่งวง มีหลายอย่างครับ อันนั้นเป็นไก่อิหยังอะ ไก่ดำ มะพร้าวต้นน้อยน้อยก็เป็นหน่วยพี่น้องครับพู้น ต้นเตี้ยเตี้ยหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องครับผมที่รับชมช่องบ่าวลภคนอีสานครับ ก็บ่มีสาระน่ารู้มากมายเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องรับชมไปนำกันครับผม เดี๋ยวจะพัฒนาช่องขึ้นเรื่อยๆ ขอกำลังใจครับผม ขอบคุณพี่น้องครับผมที่รับชมเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ นี่ครับ
ไปกัน
พาพี่น้องเรามาเบิ่งอั่น
ไปไปเอาไปให้อันนั้น
นี่
ให้ไม่ใหญ่
มาเบิ่งการตอน
เอามามื้อนั้นมันสิเก็บไปเล่าอยู่บัดนี้มันก็ฟ้าวน่ะนะอยู่
การตอนกิ่ง
เอาไปมา
แต่ว่าบ่ได้ใช้ อันนี้ได้ใช้กระดาษทองทองห่อเลยครับผมนี่
มาเพิ่นเพิ่นเออมาว่าหันก็ข้าวข้าวเพราะว่าไปเว้ากันเรื่องนั่นเด้ก็ได้บ่ได้เก็บเออก็ได้บ่ได้เก็บเขาก็ส้มของก็ส้มบ่ทั่วได้มองเงินบ่ทั่วเฮาบ่ได้ไป
เฮ็ดแบบใหม่ครับ อันนั้นจะเป็นฟาร์มงัว นี่เพิ่นผูกภูไว้นี่
ชี้ง่าย
เอาไปกะ
ภูแบบผู้เฒ่าไปเคี่ยว
เขาก็ไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นกล้านะครับกะ
เดี๋ยวเราก็ไปเอา
ไปหาเก็บมากิน
เมื่อนั้นมาเสียให้เราอยู่ดอกสมมุติว่าเราอันนี้ก็ไปเก็บไปที่หลายๆเอาไปแบ่งอันนั้นนำแน่
พริกพริกสีม่วง
บ่เอาไปแบ่งกับบางนำแน่จักหน่วยสองหน่วยเพราะว่าเพิ่นว่าสิเอาอยู่บัดนี้บ่ได้เก็บให้เราแล้วมานำกันนั่นล่ะ
พริก สีม่วง
อืม
แต่เราก็เอาเอง
พู้นอันนี้เพิ่นก็ขุดเอาคือกันครับ
เมื่อนั้นเราสิเก็บก็เพราะอย่างนั้นเราก็ว่าโอ้
ขุดคลอง คลองใส่ไก่เพิ่น
มันสิค่ำแบบว่าตาเราบ่ดีนะ
อืมเนี่ยหมอเราก็เติมเรื่องแล้วแล้วหาพาไปพามา
เออมันไปเนาะ
อืมไป
เก็บไปที่ได้หลายเอาไปให้แล้วนะแต่ว่าแต่ว่าเฮ็ดให้เรามัน
นี่กำลังเป็นดอก
มีคนมาอยู่ดอกว่า
หมากสีดาครับ หมากสีดากำลังเป็นดอกครับผม พู้น